ทำความรู้จัก VTuber ถามแล้วต้องตอบ
เย
งั้น้เริ่มเลยไหมคะ 5 4 3 2 ชื่ออะไรคะ
ค่ะ rubellite ค่ะ
มีชื่อเล่นเปล่า
ruby จ้า
เป็น VTuber แบบไหนกันนะ
อัญมณีสีแดงกลายเป็นคนค่ะ
วันเกิดล่ะ
16 November
กี่ขวบแล้ว
พันบวกบวก
เพศอะไร
ผู้หญิงสิคะ
สูงแค่ไหน พูดภาษาอะไรได้บ้าง
159 อังกฤษไทย
จุดเด่นล่ะคะ ลองแสดงความสามารถให้ดูได้ไหมคะ ไลฟ์ที่ไหน
YouTube ค่ะ
ทักทายพูดอะไร
rubellite Ruby
ตอนจากลาล่ะคะ
บ๊ายบาย
อีโมจิมีไหม
เกลือกับไฟ
live tag ล่ะ
รูเบล live
fan art tag
รูเบลอาร์ต
fan name ล่ะคะ
ไว้โซเดียมคลอไรด์หรือชาวเกลือค่ะ
สีที่ชอบ
สีชมพู
งานอดิเรก
ร้องเพลงค่ะ
เก่งอะไร
ร้องเพลงนี่เลยค่ะ
ทีนี้ก็ลองสารภาพรักให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไม่มีวัน
อาหารที่ชอบ
ชาบูค่ะ
เครื่องดื่มที่ชอบ
ชานมไข่มุก
มังงะที่ชอบ
ไม่อ่านหนังสือค่ะ
anime ที่ชอบ
ตาม list
game ที่ชอบ
Genshin Impact
เพลงที่ชอบ
เยอะมาก
มีอะไรไม่ชอบปะ ไอดอลคือใคร
ก็ Generation ค่ะ
ความฝันของเธอ
อยากเป็นนักร้องค่ะ
กำลังจะหมดเวลาแล้วฝากเนื้อฝากตัวกันหน่อย
ก็ฝาก Social ของ Ruby ใน description ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามค่าย euphora และสาวๆ euphora ด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>